กราบสวัสดีครับผมพบกับผมกร เรืองแสงนะครับวันนี้นะครับผมเรามาพูดถึงซิมตัวไหนบ้างนะครับของค่ายทรูนะที่มันสามารถโทรหาทรูได้ไม่อั้นไม่จำกัดนะครับผมมันจะมีซิมอะไรบ้างนะครับผมวันนี้เรามาพูดถึงประเด็นนี้กันดีกว่านะครับ โทรหาทรูด้วยกันเนี่ยไม่อั้นไม่จำกัดนะครับผมจริงๆแล้วมันก็มีอยู่3แบบ3ซิมนะครับผมที่สามารถโทรหาทรูด้วยกันเนี่ยเอาแบบฟินๆเลยนะครับมันจะมีแค่3ตัวเท่านั้นนะครับเท่าที่ผม ค้นหามานะครับ3ตัวนี้มันก็เป็นอะไรที่น่าจะสุดยอดแล้วนะเท่าที่ผมหาข้อมูลมานะครับผมเรามาดูตัวแรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมตัวแรกนะครับก็หนีไม่พ้นเลยนะครับนั่นก็คือซิมฮัลโหลนั่นเองนะครับผม ซิมฮัลโหลนะครับผมถ้าเราเติมเงินเนี่ย100 บาทนะครับร้อยเดียวนะเติมเงินสะสมนะครับไม่ว่าจะเป็น10 บาท20 บาท30 บาทนะครับจนครบ100 บาทนะครับเราก็จะได้สิทธิ์นะครับในการโทรหาทรูด้วยกันเนี่ยไม่อั้นไม่จำกัดนะครับผมครั้งละ30 นาทีนะครับอันนี้สามารถโทรได้เนี่ยนานสุด30 นาทีต่อ1ครั้งนะครับผมก็ถ้าเราเติมเงินครบ100 บาทใช่ไหมครับก็จะได้สิทธิ์เนี่ย15 วันกันเลยทีเดียวนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าอยากให้มันครบเต็มๆเลย30 วันนะครับก็ต้องเติมเงินสะสม150 บาทนะครับตัวนี้เขาก็จะให้สิทธิ์ในการโทรหา ทรูด้วยกันเนี่ยไม่อั้นนะครับผม30 วันถ้าเราเติมเงินครบ150 บาทนะครับแต่ถ้าเกิดว่า150 บาทเนี่ยมันยังไม่ฟินพอนะครับผมก็สามารถเติมทีเดียวไปเลยนะ300 บาทก็จะได้ค่าโทรหาทรูด้วยกันนะครับผมเป็นจำนวนวัน60 วันกันเลยทีเดียวนะครับ300 บาทตรงนี้เราก็เอามาสมัครอินเทอร์เน็ตเสริมนะครับหรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับผมแล้วซิมฮัลโหลจะหาซื้อได้ที่ไหนนั่นก็คือคำตอบง่ายๆเลยนั่นก็คือที่เซเว่นนั่นเองนะครับเซเว่นมีขายแน่นอนนะครับผมแต่อาจจะ ไม่ทุกสาขาอาจจะเป็นบางสาขานะครับที่เขามีนะบางสาขาอาจจะหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าไปสาขานู้นก็ไม่มีไปสาขานี้ก็ไม่มีไปที่นู่นที่นี่ที่ไหนที่ไหนก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมไปที่ไหนก็ไม่เจอเลยนะครับผมก็สามารถเปลี่ยนกันได้นะครับสำหรับซิมเก่าๆไม่ว่าจะเก่าแค่ไหนนะครับเก่ามานานแล้วหรือว่าเพิ่งเก่านะครับผมก็สามารถ เปลี่ยนมาใช้ซิมฮัลโหลได้ด้วยการกดตามนี้เลยนะครับผมกดดอกจัน935ดอกจัน 36 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับผมก็จะเป็นการเปลี่ยนโปรโมชั่นหลักนะครับที่เราใช้งานปัจจุบันนะครับผมเปลี่ยนมาเป็นซิมฮัลโหลนั่นเองนะครับผมไม่ต้องไปซื้อซิมใหม่ให้มันเสียเวลานะครับซิมเก่าๆก็สามารถเปลี่ยนได้นั่นเองนะครับผม เมื่อเราทำการเปลี่ยนเป็นซิมฮัลโหลแล้วนะครับผมก็จะมี SMS หน้าตาแบบนี้เข้ามานะคุณได้ทำการเปลี่ยนโปรโมชั่นเรียบร้อยแล้วค่ะโปรโมชั่นของคุณคือโปรฮัลโหลโทรฟรีในเครือข่ายรับสิทธิ์โทรฟรีไม่อั้นในเครือข่าย Wi-Fi ไม่อั้นและรับเน็ตฟรี10 กิกสำหรับแอป TikTok นะครับผม ก็จะได้เน็ต เอาไว้เล่นแอป TikTok โดยเฉพาะ10 กิกะไบต์นะครับเพียงเติมเงินสะสมทุกๆเดือนนะครับเดือนละ150 บาทขึ้นไปนะครับก็จะได้สิทธิ์ตรงนี้นะครับ30 วันนะครับอย่างที่ผมกล่าวมาตอนแรกนะครับถ้าเติมเงินแค่100เดียวนะมันได้แค่15 วันนะครับต้องเติม150 ขึ้นไปนะครับถึงจะได้30 วันนั่นเองนะครับอันนี้คือช่องทางการทำให้ซิมการ์ดของเราเนี่ยมีค่าโทรออกนะครับโทรหาทรูด้วยกันเนี่ยฟรีไม่อั้นไม่จำกัดนะครับผม เอาเรามาดูตัวที่2กันดีกว่านะครับตัวที่2ก็คงจะหนีไม่พ้นอีกก็คือซิมซุปเปอร์ฟันนั่นเองนะครับซิมซุปเปอร์ฟันตัวนี้นะครับมันก็จะมีความพิเศษตรงนี้ครับผมเพียงเติมเงิน100 บาทนะครับผมเราก็จะได้สิทธิ์ค่าโทรหาทรูด้วยกันเนี่ยไม่อั้นไม่จำกัดนะครับตัวนี้จะไม่มีเวลาจำกัดเอาไว้นะครับว่า สามารถโทรได้15 นาทีสามารถโทรได้ครั้งละ30 นาทีตัวนี้จะไม่มีเวลาจำกัดนะครับสามารถโทรได้ยาวๆเลยแต่ว่ามันจะจำกัดช่วงเวลาการโทรแค่นั้นเองนะครับมันสามารถโทรได้ตั้งแต่ตี 5ถึง5โมงเย็นนะครับตั้งแต่ตี 5นะครับถึง5โมงเย็นนะครับช่วงเวลานี้สามารถโทรได้ไม่อั้นไม่จำกัดนะครับผมโทรไปเลยฟินๆยาวๆแต่หลังจาก5โมงเย็นไปแล้วนะครับหลังเลย5โมงเย็นไปแล้วเนี่ยเรากลับมาที่บ้านนะครับก็ไม่สามารถใช้สิทธิ์ฟรีได้นะครับก็จะระบบก็จะหักเงินในซิมการ์ดของเรานะครับนาทีแรกเนี่ย1 บาทนาทีต่อไป25 สตางค์นะครับผมถ้าใครอยากได้ซิมตัวนี้นะครับมันก็อยู่ในเซเว่นนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นซิมเก่าๆล่ะอยากจะเปลี่ยนได้ไหมมันเปลี่ยนได้นะครับผมไม่ต้องไปหาซื้อซิมใหม่ก็ได้เก่าแค่ไหนนะครับใช้มานานแค่ไหนก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับด้วยการกดดอกจัน935ดอกจัน5สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับก็จะเป็นการเปลี่ยนมาเป็นซิมซุปเปอร์ฟันนั่นเองนะครับผมตัวสุดท้ายครับผมที่ผมชอบมากๆเลยนะและตัวนี้เป็นอะไรที่เด็ดมากๆเลยนะครับสำหรับการโทร ในเครือข่ายทรูด้วยกันนะครับตัวนี้ผมชอบมากๆเลยนะครับและก็ไม่มีรูปภาพมาประกอบให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมตัวนี้ไม่มีข้อมูลใน Google นะครับผมพยายามหาแล้วนะครับหาไม่มีไม่เจอไม่รู้มันอยู่ซอกไหนอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่มันก็ยังมีอยู่จริงนั่นเองนะครับผมซิมตัวนี้นะครับก็คือ โทรชั่วโมงละบาทนะครับผมโทรชั่วโมงละบาทนะก็คือชื่อซิมของมันนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับถ้าเราเติมเงินสะสมนะ100 บาทนะครับทุกๆเดือนนะครับผมทุกๆเดือนนะเติม100 บาทเราก็จะได้สิทธิ์โทรหาทรูเนี่ยไม่อั้นไม่จำกัดนะครับผมตัวนี้เขาไม่ได้ระบุมาด้วยนะครับว่าสามารถโทรได้ครั้งละ15 นาทีครั้งละ30 นาทีตัวนี้เขาไม่ได้ระบุนะครับสามารถยิงยาวๆโทรกันยาวๆกันไปได้เลยนะครับผมโอ้ยโทรกันฟินๆเลยนะครับแล้วก็ตลอด24 ชั่วโมงด้วยนะครับไม่มีช่วงเวลาไม่มาแบ่ง ไม่มาแบ่งช่วงเวลาให้มันน่าปวดหัวปวดกระบาลกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเติมเงินสะสมเนี่ยไม่ถึง100 บาทนะครับสมมติว่าเราเติมไปแค่80 บาทไม่ถึง100นะครับเราก็จะไม่ได้สิทธิ์นะครับแต่อย่างว่าละครับผมชื่อโปรมันก็บอกอยู่นะครับว่าโทรชั่วโมงละบาทนั่นก็หมายความว่ามันสามารถโทรหาเครือข่ายทรูด้วยกันเนี่ยครั้งละบาทนั่นเองนะครับผมโทรไปหาทรูเนี่ยกดสายไปโทรไปปุ๊บ บาทเดียวยาวๆ1ชั่วโมงสามารถคุยกันยาวๆ1ชั่วโมงเลยโอ้ยใครที่เป็นแฟนการจีบกันใหม่ๆนะครับฟินอันนี้ฟินมากนะครับเลยที่รักจ๊ะ ว่าไงจ๊ะเงี้ยฟินมากๆนะครับผมอันนี้เด็ดมากๆนะครับตัวนี้ไม่ต้องไปหาซื้อซิมนะครับไม่มีขายไม่มีแต่สามารถเปลี่ยนได้ซิมเก่าซิมเดิมซิมใหม่ซิมอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นเครือข่ายทรูนะสามารถเปลี่ยนมาใช้ตรงนี้ได้นะครับผมด้วยการกดดอกจัน935ดอกจัน53สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับผมก็จะเป็นการเปลี่ยนโปร หลักของ True เนี่ยเปลี่ยนมาเป็นโปรโทรชั่วโมงละบาทนะครับผมนี่คือสายสำหรับคนชอบโทรนะครับใครที่รู้ตัวเองว่าเกิดมาเพื่อเมาส์เกิดมาเพื่อมอยโดยเฉพาะนะครับอันนี้แหละเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนชอบโทรในเครือข่ายนะครับผมลองเอาไปพิจารณาดูนะครับว่า3ตัวเนี้ย มันมีตัวไหนบ้างนะครับที่เหมาะสมกับตัวเรานะครับลองเอาไปประยุกต์นะครับให้เข้าในแบบที่เราเป็นนะครับผมมันก็จะเกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมการเปลี่ยนโปรโมชั่นนะตัวใดตัวหนึ่งนะครับผมบางซิมนะอาจจะมีค่าเปลี่ยน30 บาทนะครับแต่ว่าบางซิมเนี่ยอาจจะเปลี่ยนฟรีนะครับผมอาจจะไม่เสียเงินเลยสักบาทนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่เงื่อนไขของซิมแต่ละซิมของเพื่อนๆนั่นเองนะครับผมอันนี้ผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะว่าทำไมบางซิมเสียเงินบางซิมไม่เสียเงินนะครับผมอันนี้ผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับผมหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมถ้าชอบคลิปแนวโปรเสริมแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจหาข้อมูลใหม่ๆมาอัปเดตให้เพื่อนรับชมกันทุกวี่ทุกวันนะครับผมลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ